สวัสดีครับผมครูเอกนะครับประจำทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์และทาง Channel YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์นะครับ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะครับที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับทาง Channel YouTube เนาะส่วนทางชั้นเรียนก็จะเป็นเช้าวันวันเสาร์นะ นะครับประมาณ สิบโมงนะครับโอเคนะครับวันนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ เก็บสถิติมาประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับเวลาพล่ามพล่ามไป <laughs> พล่ามก่อนเนี่ยส่วนใหญ่ไปจบนาน <laughs> นะครับเกือบยี่สิบนาทีนะโอเควันนี้เป็นกลุ่มเลขที่ขอมาทางชั้นเรียนนะอ่าเป็นลูกศิษย์นะครับขอเข้ามาแต่จริงๆเขาขอด้านหน้าเพราะว่าเลขอยู่ด้านหน้าแต่จริงๆอ่ะเลขนี้มีความน่าสนใจถ้าเกิดว่าอยู่ท้ายจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาชมรีวิวกันนะครับวันนี้นะครับเลขกลุ่ม สามสี่เจ็ดเก้า นะครับ สามสี่เจ็ดเก้าครูเอกตั้งชื่อว่ามุมมองเพื่อพัฒนานะครับขณะตั้งชื่อยังไปเอาด้านหลังนะเขาขอมาไปข้างหน้านะครับ อ่ะกลุ่มนี้นะครับพูดถึงที่มาที่ไปกันก่อนนะครับประกอบไปด้วยเลขคู่นะครับสามคู่ที่ไม่ซ้ำกันเลยนะก็จะมี สามสี่สี่สาม นะครับ สี่เจ็ดเจ็ดสี่ แล้วก็ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด นะครับผมแล้วก็สามารถแยกเป็นเลขกลุ่มสามตัวได้ดังนี้ครับก็คือ สามสี่เจ็ด เจ็ดสี่สาม แล้วก็ สี่เจ็ดเก้า เก้าเจ็ดสี่ นะครับทั้งเลขคู่และเลขสามตัวคุยทำไปแล้วสามารถกลับไปดูคลิปย้อนหลังนะครับแยกเป็นคู่ๆแยกเป็นกลุ่มๆได้นะครับสองตัวสามตัวเนี่ยนะครับถ้าใครเพิ่งติดตามครูเอกนะครับครูเอกจะรีวิวถ้าเกิดว่ากลับไปชมนะครูเอกจะรีวิวเป็นแบบภาพรวมนะครับหน้าหลังสลับกันได้นะครับ แต่ถ้าเป็นแบบสี่ตัวเนี่ยครูเอกอ่านตามตำแหน่งนะครับเพื่อให้มันดูรายละเอียดมากขึ้นนะครับผมอ่ะโอเคนะครับสามสี่เจ็ดเก้านะครับ มุมมองเพื่อพัฒนาขอพูดถึง บุคลิกภายนอกหรือว่าสิ่งที่เข้ามาก่อนนะครับคือคือสี่ตัวหน้านะเพราะว่าคนขอเขาขอเป็นสี่ตัวหน้านะครับ <laughs> อ่ะโอเค บุคลิกภายนอกของคนเลขนี้นะครับเวลาพบเจอเขาเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะ ดูห้าวๆดูห้าวๆดูคล่องๆนะครับเป็นคนเปิดเผย หน้าตานี้ไม่ค่อยไม่ค่อยแต่งแต่งตัวไม่ค่อยไม่ค่อยแบบเขาเรียกไม่ใช่ดิบุคลิกท่าทางไม่ได้ดูขาวใสหรืออะไรเป็นคนค่อนข้างจะคมเข้มซะด้วยซ้ำนึกออกใช่ไหมครับแต่ว่าข้อดีของเขาคือเขาเป็นคนยิ้มง่าย ร่าเริง เอะอะโวยวายร่าเริงอะสไตล์แบบ เปิงปังอะเจอใครมาก็ ยิ้มหมดคุยหมดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นคนที่จริงจัง อ่าเขาร่าเริงแต่ก็ดูจริงจังนะเป็นคนที่แบบร่าเริงแต่ดูจริงจังในทีอะ คือหุ่นหน้าคือมันจะไม่ไม่เชิงทำมึงทึงหรอกแต่แบบจะเป็นลักษณะของเวลาพูดอะไรก็จะชัดเจนชัดถ้อยชัดคำ อ่าให้สังเกตอาการแบบนี้อาการของนักข่าว สังเกตอาการของนักข่าว เวลานักข่าวเข้าไปสัมภาษณ์ใครอ่ะเขาจะมีหน้าที่คือเขาเป็นคนที่จริงจังอ่ะ จริงจังแล้วก็ทำหน้าที่เต็มที่แต่เรื่องหน้าที่นั้นก็จะแบบเออต้องมีการยิ้มแย้มแจ่มใสอะไรเงี้ยเพื่อไปเพื่อไปเพื่อไปติดต่อหาข่าวสารนะนึกออกใช่ไหม หรือเวลาที่เราไปเห็นนักข่าวเขายื่นไมค์สัมภาษณ์คือคุณจะไม่เห็นอาการเขาเพราะเราอยู่ในทีวีแต่คนที่สังเกตอาการของนักข่าวคือเป็นคนที่ถูกสัมภาษณ์อ่ะ อาการจะประมาณนั้นอ่ะ นะครับก็จะเป็นแบบ เออามาเทิงนิดนึงแต่แบบอ่าแต่เขาจะไม่พูดแบบเสียงดังแบบโวยวายแบบแบบกระจงกระจายอะไรเขาจะแบบ ต้องการคำตอบอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เออพูดมาสิพูดมาสิมันอาจจะดูไม่น่ารักนะแต่สำหรับผมผมมองว่าถ้าคุณทำอาชีพหรือ สาย ถ้าเป็นนักลงนักเรียนอะไร มันมันก็ปกติอะเพราะว่า เราต้องการที่จะรู้อะไรเราต้องการอยากทำอะไร เราจะรู้ตัวเองแล้วก็ทำสิ่งนั้นอยู่ตลอดตลอดประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีความเป็นตัวเองค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้น คือถ้าอาชีพหรือสายอาชีพของคุณมันไม่ได้จำเป็นจะต้องขายหน้าตาขายอะไรพวกนี้แค่ต้องการไปทำหน้าที่ตัวเอง ตรงนั้นมันก็โอเคแน่นอนว่ามันเป็นสายที่ไม่ได้เป็นสายดึงดูดสายเสน่ห์แต่เป็นสายทำงาน อ่าเป็นสายการทำงานการติดต่อการสร้าง connection ที่ดูน่าเชื่อถือที่ดูน่าไว้ใจ อ่าถ้าคนเจอคนเลขนี้คุณแน่นอนว่าอ่าเขาทำนี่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 มีความชัดเจนในตัวเอง นะครับเพราะฉะนั้นบุคลิกแบบนี้ถ้าใช้ส่วนตัวมันก็อาจจะดูไม่ดึงดูดเท่าไหร่นะนี่คือสื่อตัวหน้านะครับผมส่วนถ้าเป็นด้านหลังอันนี้ผมชอบ ใครเห็นสามสี่ก็จะกลัวแต่ถ้าเป็นผมนะผมว่าคนคนเนี้ย ถ้าเกิดอยู่ท้ายนะมาไล่เลยว่า คนคนเนี้ย ถือว่าครบจริงๆในเรื่องของการทำงานนะครับนอกจากบุคลิกด้านหน้าจะเหมาะแล้วข้างหลังก็ยิ่งเหมาะเข้าไปใหญ่เลยนะครับลงท้ายเลขเก้าครับมีความอิสระสันโดษนะครับมีความใช้ความรู้สึกในการตัดสินใจนะครับสามารถค้นคว้าสิ่งอะไรใหม่ๆได้เมื่อวานเราคุยไปแล้วเลขเก้านะครับนั่นคือประมาณนั้นนะครับ แต่ข้อด้อยคือมันมีความเป็นตัวเองสูง มันไม่ค่อยฟังใครทั้งนั้นแหละ ข้อด้อยมันจะเป็นประมาณนั้นนะครับข้อดีนี่คือหัวไบรท์มาก แต่คราวนี้จุดเด่นของกลุ่มนี้นะมันไม่ได้กลับไม่ได้อยู่ที่เก้า เก้านี่ก็โอเคโอเคแล้วตัวตนเป็นเลขเก้ามีความยืดหยุ่นอยู่แล้วล่ะแล้วก็มีความแสวงหามีความรู้มีไอเดียอะไรตรงนี้ แต่จุดสำคัญที่อยู่ในกลุ่มนี้ที่ผมชอบนะก็คือตำแหน่งแนวคิดที่เขาเป็นเลขเจ็ด เพราะอะไรเพราะแนวคิดคนนี้คุณลองคิดดูว่าเวลาที่คุณคิดอะไรมาเยอะๆมากมายคุณเปิดโลกเปิดหัวตัวเองแล้วเนี่ย แต่คุณรู้ว่าต้องทำยังไง ปฏิบัติขั้นตอนยังไงคือรู้หมดอะว่าควรทำหรือไม่ควรทำอะไร รู้ทุกอย่างรู้ทุกแนวรู้ทุกทาง มันจึงกลายเป็นคนที่ชอบมองภาพรวมก่อนเวลาทำอะไรเสมอ คือคล้ายๆกับเลขห้าท้ายแต่มันกว้างกว่านะมันกว้างกว่ามันหนักกว่านะครับ กราบขออภัย ลืมปิดเสียง <laughs> นะครับมันกว้างกว่า เลขท้ายจึงมักเวลาที่มันอยู่ท้ายๆอ่ะมันก็ไปอยู่ในคำทำนายที่เราเคยเห็นกันเป็นคำนายเลขคู่ก็คือเขาเป็นคนที่มองภาพกว้างเก่ง วิสัยทัศน์กว้างไกลอ่ะนึกออกใช่ไหมก็คือเป็นประมาณเนี้ยวิสัยทัศน์กว้างไกลมองภาพรวมนู่นนี่นั่นเก่งอะไรพวกเนี้ย ประมาณนั้นเลยนะครับประมาณนั้นเลยวางแผนวางอะไร นี่แหละคือข้อดีของการมีเจ็ดเก้าท้าย แต่แน่นอนมันจะมีข้อด้อยอยู่แล้วเนื่องจากไอ้เก้าท้ายความจริงเลขเจ็ดคือรายละเอียดมันเยอะเพราะนั้นเวลาคิดเวลาอะไรพวกนี้มันต้องใช้ใช้เวลาค่อนข้างนานอืมค่อนข้างนานแต่ถ้าเราไม่ได้รีบนะเราเป็นคนที่เป็นนักวางแผนอะ ไม่รีบไม่ต้องไปกลัวครับไม่มีปัญหาอะไรทั้งนั้นนะครับแล้วแต่เราอันนี้แล้วแต่เราเลือกนะข้อเด่นข้อด้อยก็ลองมองดูกัน ตำแหน่งต่อมาครับเป็นเลขสี่อันนี้ข้อดีคือ ไอ้ที่มันคิดคิดมาไอ้ที่มันวางภาพวางแผนวางนู่นนี่นั่นโปรเจกต์ต่างๆมามากมายนะครับ วางมาเขาสามารถถ่ายทอดออกไปให้คนอื่นเข้าใจ ได้เก่งมากๆนะครับเพราะว่ามันเป็นเลขสี่ไงตำแหน่งการถ่ายทอดตำแหน่งการเชื่อมโยงกับผู้คน ไอเดียคิดแบบนี้คนอื่นเห็นปุ๊บเหมือนเขาเอา สมมุติว่าเขาเป็นเจ้าของบริษัทแล้วต้องการจะให้ลูกน้องทำตามกฎเขาคิดอะไรออกมาเขาจะเขียน ติดผนังไว้ เป็นคนประมาณนั้นเลย นี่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 แบบนี้แบบนี้แบบนี้นะแบบนี้แบบนี้นะ โอเคไหมแล้วคุณต้องทำตามนี้แหละ นั่นคือสิ่งที่เป็น นะครับ อ่าอ่าอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจคือเขาเป็นคนที่ถ้าเกิดว่าเขาเขียนอะไรหรือว่าวางแนวอะไรแล้วแล้วมันมีอะไรหลุดออกจากตรงนี้หรือว่ามีอะไรพลาดไปผิดไป เขามักจะมองภาพรวมก่อน ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ทำให้เมนหลักเนี่ย มันหาย มันแย่มันอะไรพวกเนี้ย ก็ไม่เป็นไร ปล่อยผ่านได้นะ สี่เจ็ดเก้าเนี่ยปล่อยผ่านได้ แต่ถ้าเกิดว่าเห็นแล้วไม่ว่าจะอะไรก็ตามที่มันทำให้ภาพรวมมันเป๋เนี่ย อันนั้นก็ตัดออกได้ นึกภาพออกไหมเขาไม่ได้เป็นคนคือยืดหยุ่นในภาพรวมใหญ่ๆแต่ไอ้เรื่องกระจุกกระจิกนู่นนี่นั่นน่ะไม่ค่อยเจอไม่ค่อยมีนะครับไม่ค่อยมีนะครับคนเลขนี้นะ แล้วก็ทีเด็ดสุดก็คือตำแหน่งตรงเนี้ยมันเป็นเลขสาม เขาเป็นคนเน้นทำ คิดภาพใหญ่ถ่ายทอดเก่งเน้นทำคุณลองคิดดูว่าคนคนนี้อยู่คนเดียวได้อะ คือไม่ต้องมีลูกน้องก็ได้มีก็ดี มีก็ได้ก็ทำไปด้วย เออข้อดีคือถ้าเป็นเรื่องงานนะคนนี้สุด สุดเลย สุดจริงๆ พัฒนาตลอดเวลามีมุมมองแนวคิดแบบอ่ะถ้าลูกน้องไม่อยู่ทำเอง ถ้าไม่มีลูกน้องทำเอง อืมข้อด้อยคือมันเหนื่อยครับมันโคตรเหนื่อยเลย แต่เขาทำแต่เขามีความรู้สึกว่าเฮ้ย งานมันก็ต้องทำ อยากทำอะไรมันก็ต้องได้ทำ แล้วทำยังไงถึงจะได้ทำก็ต้องเป็นลงมือทำเอง เออผมว่าเป็นเลขคิดแล้วทำที่ดีนะ คือแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะยืดหยุ่นด้วยถึงแม้จะมีเลขเจ็ดแต่อย่าลืมว่าตัวตนคุณเป็นเลขเก้าไงคุณก็ไม่ได้เป็นคนตึงอะไรขนาดนั้น รายละเอียดคุณเยอะก็จริงแต่อ่ะหยิบตรงนั้นมาใช้หยิบตรงนี้มาใช้มีความยืดหยุ่นและมีความขยันอยู่แฝงอยู่ในหัวอยู่ตลอดเวลาอ่ะทำนี่ไม่ได้ก็ทำอันนั้นทำอันนั้นไม่ได้ก็ทำนี่แต่ภาพรวมต้องคงอยู่ เหมาะกับคนที่ อาจจะบอกว่าเป็นพวกสตาร์ทอัพก็ได้หรือบริษัทที่แบบต้องทำไปเรื่อยๆอะไรพวกเนี้ยนะครับ คือถ้าเป็นส่วนตัวเนี่ยผมมองว่า ขยันมากมีแนวคิดทำนู่นนี่นั่นตลอดเวลาความคิดขยันจากในหัวแล้วอะ แล้วแถมต้องลงมือทำตลอดด้วย ถ้าใครกำลังเริ่มต้นนะครับพวกสตาร์ทอัพพวกเจ้าของโรงงานพวกอะไรเนี่ยเลขนี้ก็ไม่แปลกนะ ถ้าเราไปเจอคนที่มีเลขนี้รู้สึกเอ้ยเขา ขยันจังเลยมีเงินมีทองได้อย่างนี้ก็ไม่แปลกใจเพราะมันทำงานขนาดเนี้ยนะครับแต่ข้อด้อยแน่นอนนะใช้พลังงานเยอะ ใช้หัวใช้ไอเดียคิดเยอะแยะมากมายคิดตลอดเวลา นะครับอันนี้ก็ลองแบ่งข้อเด่นข้อด้อยของตัวเองดูนะว่าชอบหรือไม่ชอบนะครับผมอ่ะเรื่องเสริมต่อไป ทำงานขนาดนี้เรื่องเงินทองเรื่องการหารายได้ผมมองว่า แน่นอนว่าอาจจะหาไม่ได้คือมันไม่ได้เลขการเงินตรงๆแต่มันเป็นเลขการทำงาน ยิ่งขยันยิ่งได้เงินนะเพราะนั้นเต็มสิบคุยกันสักแปดแล้วกัน สำหรับการหานะคือมันอาจจะไม่ได้สุดหรอกแต่คือมันได้ทีละก้อนเป็นภาพใหญ่ๆขึ้นมายิ่งทำยิ่งได้ไงนะมีโอกาสแตะไประดับเก้าระดับสิบก็เพราะว่าความขยันนี่แหละขยันเยอะก็ได้เยอะครับ แต่สิ่งข้อเด่นก็คือเรื่องของบริหารจัดการเพราะว่าเขามองภาพรวมเขามีความยืดหยุ่นในการ ความคิดของเขาอ่ะเพราะฉะนั้นการบริหารจัดการ ย่อมดีในเรื่องของการเงินเต็มสิบนี้ให้เก้านะ การบริหารจัดการนะครับ จะต้องทำไงจะต้องจัดวางอย่างไรนู่นนี่นั่นคือรู้ว่าเป้าหมายมันคืออะไร นึกออกใช่ไหมการใช้เงินใช้จ่ายอะไรมันคืออะไร เพราะนั้นภาพรวมผมให้ก็ให้สักแปดแหละแปดเต็มสิบทั้งหมดถือว่าโอเคอยู่นะถือว่าโอเคอยู่นะครับ โอเคเรื่องสุดท้ายอันนี้แหละเรื่องที่น่าจะ drop นิดนึงก็คือเรื่องของความรัก บุคลิกก็ไม่ได้ละตึงตังจริงจัง อะไรพวกเนี้ยการท่าทางก็ดูไม่ค่อยดึงดูดละแต่ข้อดีคือเป็นคนรักใครรักจริงไง ถ้าไม่ใช่ก็ตัดออกไงถ้าใช่ก็คบต่อ แต่ไม่มีคือขาดอาจจะขาดความโรแมนติกแหละแต่คือถ้าเขารักจะเขารักจริงอ่ะเขาไม่ได้แบบ ต้องอย่างงุ้นอย่างงี้ซิกแซกนู่นนี่นั่นแล้วก็มีความยืดหยุ่นค่อนข้างแบบค่อนข้างสูงอ่ะแต่ว่า คบกันละภรรยาบอกว่าอ่ะเธอหน้าบึ้งเนี่ยยิ้มหน่อยเขาก็ยิ้มนะ แต่มันอาจจะต้องมีการออกคำสั่งไงว่าเออจะงี้คือเขาจะไม่ใช่เป็นคนคือเขาเป็นคนที่ อาจจะไม่ชอบทำตามใคร แต่ถ้าทำได้ นึกออกใช่ไหมเขามีความยืดหยุ่นแบบไกลๆคือเป็นยังไงก็แสดงออกจากนั้นนะครับ เป็นไงก็แสดงออกงั้นมันก็ไม่ได้มีความหวานแหววอะไรแต่ เรื่องความจริงใจให้จัดเต็มอ่ะนี่คือภาพรวมทั้งหมดของเลขกลุ่มนี้ที่ขอเข้ามานะครับน่าจะตอบคำถามไม่มากก็น้อยนะไม่มากก็น้อยผมว่าผมว่าเยอะกว่าที่ถามมาเพราะคนขอขอเฉพาะข้างหน้า <laughs> ก็อย่างอื่นก็แถมกันก็เป็นเลขที่กลุ่มที่จริงๆครูเอกชอบในเรื่องของการทำงานมากกว่าสำหรับเลขกลุ่มนี้เนาะอ่ะโอเคขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามทางช่อง YouTube ทางช่องเรียนเลขพยากรณ์นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube ครูเอกด้วยนะครับแล้วพบกันในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ